ນ້ອງຂ້ອຍນັ່ງຢູ່ຫັ້ນ ລາວກໍນັ່ງ ຢູ່ນີ້ ບ່ອນລາວນັ່ງ ຂ້ອຍກໍນັ່ງ
ມັນ ก็เสียเบิดแล้วข่อยว่าเว้าแนวนี้มันก็เสียข่อยแล้วเสียทั้งข่อยเสียทั้งพ่อตูนนั่นแหละ
คน คน คนในบ้านบ่เว้านะแม่ป้า
บ่ คนบ้านอื่นพุ่นเนาะ
คันเว้าแบบนั้นมันก็บ่เป็นแล้วข่อยว่าคันเว้า
บ่ว่าออกชื่อออกเสียงเขาดอก
เห็น
แบบนี้ข่อยบ่ให้ลงเด้อข่อยก็ว่าสิแหล้วคัน
อยู่บ่คลิปเราน่ะ คลิปอันนั้นน่ะ
เอาก็เห็นนั่นแหล้วของโทรมาทางคลิปนี่
อืม อืม
เออเพิ่นโทรมา
เพิ่นโทรมาเว้ากับข่อยนั่น
โอ
บ่แม่นโทรมาออ้กในคลิปนี่นะเราเคลียร์
เอาของเอาออกในขีดอืม
แล้ว อันนี้หาน่ะนะแล้วอะไรอย่างงี้ทุกคนเว้ากันอยู่
ข่อยก็ฟังนะ
สองคนเพิ่นน่ะ บ่มอยู่แล้วในคลิปนี่
โอ
โอ้เราว่าจะมาเว้านี้เราพังดูเจ้าพังดู
้
กันนอนพังอยู่กันเนาะกลางคืนเนาะ
เออ
บ่จักว่าคือกันได้ข่อยว่าข่อยเว้า
เอาแล้วจะมาเว้าในนี้ข่อยว่าแบบนี้ข่อยว่า
ของข่อยเว้ากันมาข่อยก็เว้ากันมาพอแห้งข่อยก็คือบ่ทันได้ว่าอิหยังอืม
ว่า จานก้อนนี่หัวดีจังชั้นจังซี่เอาเมียมาน่ะนะโธ่ข่อยว่าจังมาเว้าแนวนี้มันบ่แม่นสิอย่างนี้แต่ข่อยได้เบิดทั่วประเทศเลยได้บัดอย่างนี้
เบิดแล้วตัวจานอืม
อืมมันบัดนี้มันก็ได้ยินหมดแล้วก็ไทบ้านข่อยเขาแฮ่งมักเบิ่งอะ
ห้อยข่อยว่า เมียใดเจ้าช่อยข่อยฮอด 200 กีบนะบ่ว่าเป็นพันนะ
อืม
คลิปข่อย
อืมอืม
ครับมันว่าแบบนี้ข่อยว่า
ลงไปแต่ละคลิปนี่เขาเบิ่งตลอดได้นี่บ่แม่นบ่เบิ่งไดเขา
จานก้อนนี่ เรื่องเอาเมียนี่มันหลาย
อืม
ติดตามอยู่
จักเท่าได้
อืม
คู่มื้อ
พันล้านเลยได้ว่าบ่แม่นเอาละล่า
อืม
อืม
จักคนใดข่อยว่านับแต่เมียที่หนึ่งขึ้น
เออ
ก็เว้าแล้วก็ว่าข่อยเว้าแบบนี้มันก็เสียกันแล้วเนาะข่อยว่า
มานี่ ฮอด 13 14 เมียนี่ โอ้มันก็สิไล่เป็นเงินล้านนี่มัน พัน 2,000 ล้านผู้ใดวะ เบิ่งงัวเบิ่งควายข่อยก็จ้าง
เออ
อยู่เฮือนข่อยพุ่น จ้างก็อดเอาจะก่อนเรามื่นมือฮือจังมือมาฮือเมื่อดอกเราเอาพรำเอ้ยน้องข่อยจะก่อนมื้ออื่นนี่เอาข่อยสิไปบอกเอ้ยบอกน้องบอก พ่อแม่ข่อยมาพ่อเราก็ยังแม่เราก็ยัง
อืม
บ่แม่นว่าอันนั้นว่าเบิดพ่อเบิดแม่ข่อยก็ไปชื่อปลาชามโล มื้อนั้นมาก็ก้อยกินอาหารแล้ว
อืม
กินแล้วก็ถามแล้วข่อยเป็นคนบ่แม่นคนขี้องขี้คุย ถาม ง่ายๆเลยถามสบายเลยได้ไดวะ
เว้า เว้าง่ายๆแล้วเนาะ
อันผู้ใดเป็นพ่อนี่พ่อได้ไดพ่อเฒ่า ข่อยนี่อยากได้ลูกชาวเจ้านี่
เออ
เมื่ออยู่น้ำข่อย
ฮัลโหล
ไผ
หยัง บ่ทันเด้เว้ากับเพิ่นเด้
ไหนก็
มีคนโทรมาหาไปหน้ากุจาน
ฮัลโหล ยังเว้ากันกับมันบ่าวแพทย์นี่ก่อนเดี๋ยวนี้หันว่าจะไปนั่นแหล้วว่าสิไปนั่นแหละ เจ้าสิไปนำบ่ เจ้าสิไปนำบ่
อืม
เอาไปก็ไปไปก็ไปออกมาโลดเดี๋ยวนี้นะเจ้าอยู่ใช้อยู่ตรงแงวบ่ เจ้าน้อยก็สิไปกับบ่แพทย์เด้อ เห็นบ่ แถวนั้นแหละที่ออกไปเดี๋ยวนี้ละ
เพิ่นส่งข้อความเสียงใส่ข่อยแต่ข่อยไปเขียนงูเอาไปตอกงูเอา ข่อยบ่ได้เบิ่ง
เออ
อย่างนั้นแหละไปก็ดีก็เลยก็เว้ากันว่ายุ่มมายิ้มก็บ่ได้หลายหลายความหลายอันนั้นดอก
โอ้โหยกโบสนะ
ก็เลย
อืม
มื้ออื่นก็ตกลงกันแล้วเราก็เตรียมเชื้อผ้าเลยก็มานำกันก็เท่ากันนี้แล้วมากันอย่างนี้หมู่เว้า
เว้ากันคักแน่เนาะ เออ
แน่นั่นแน่นี่คืนวานคือ
บัด บัดมาแล้วบัดอันนั้นเนาะ
มาแล้วเอาเราชับบ่เว้าในนี้เราอ่ะค่อยมานี่บ่แม่นว่ามาน้ำเจ้าชื่อๆได
อ้าว
มีพ่อมีแม่มีอ้ายมีน้องไดมีหนังเขียนหนังสือคักแน่ไดเรามานี่ก็ดี
บ่คันเพิ่นเว้าบ่ได้เขาคือจังซี่ไข่แดงนี่ผัดเว้าผัดเว้าผัดเว้าผัดลง
วัดหมู่บ่เว้าหยังแบบนี้
YouTube ลงอันนี้ห้วยเนาะทางบ้านเขาก็เห็นได้ยินตัว
บ่
โอ
นี้เขาอย่างนี้แล้วเขาโทร้มาถามบัดนี้เอาเจ้าน่ะช่างมัน
เขาก็เห็นเขาก็เว้าแต่ว่า
อืมอืมอืม
ไปเป่าข่าวโฆษณาบ่เขาจังว่ากับเจ้าบ่นะคนบ่ได้เว้าหยังนะว่าเพราะว่าข่อยชูดมือชูดเดือนนั่นชูดแล้วว่าหลานข่อยสิกินดอนเดือน11นี่หลานข่อยเอาแต่ปีกายนี่
อืม อืม
เดือน11นี่แหละเดือน12นี่ละแล้วเขาสิแต่งน้องข่อยก็มากับเล่าก็พังนำกันเนาะนั่นนี่
ข่อยก็บ่แม่นว่าข่อยสิบ่มีดอก
อืม
นี่น้องข่อยนั่งอยู่หั่นเราก็นั่งอยู่ในบนเรานั่งข่อยก็นั่ง
อย่างมันก็เสียเบิดแล้วข่อยว่าเว้าแนวนี้มันก็เสียข่อยแล้วเสียทั้งข่อยเสียทั้งพ่อตูนนั่นแหละ
คน คน เออคนในบ้านบ่เว้านะแม่ป้า
รอ คนบ้านอื่นพุ่นเนาะ
คันเว้าแบบนั้นมันก็บ่เป็นแล้วข่อยว่าคันเว้า
บ่ว่าออกชื่อออกเสียงเขาดอก
เห็นเห็นอยู่บ่คลิปเราน่ะ
แบบนี้ข่อยบ่ให้ลงเด้อข่อยก็ว่าสิแหล้วคันเว้า
คลิปอันนั้นน่ะ
เอาก็เห็นนั่นแล้วผมโทรมาทางคลิปนี่
อืม อืม
เออเพิ่นโทรมา
เพิ่นโทรมาเว้ากับข่อยหน่อย
โอ
บ่แม่นโทรมาออ้กในคลิปนี่นะเราเคลียร์
เอาของเอาออกในคลิปนะ
แล้ว อันนี้อาหารน่ะนะแล้วอะไรอย่างงี้ทุกคนเว้ากันอยู่
ข่อยก็ฟังนะ
สองคนเพิ่นน่ะ บ่มอยู่แล้วในคลิปนี่
โอ
โอ้เราว่าจะมาเว้านี่เราพังดูเจ้าพังดู
้
กันนอนพังอยู่กันเนาะกลางคืนเนาะ
เออ
บ่จักว่าคือกันได้ข่อยว่าข่อยเว้า
เอาแล้วจะมาเว้าในนี้ข่อยว่าหลังแบบนี้ข่อยว่า
ของข่อยเว้ากันมาข่อยก็เว้ากันมาพอแห้งข่อยก็คือบ่ทันได้ว่าอิหยังอือ
ว่าว่าจานก้อนนี่หัวดีจังชั้นจังซี่เอาเมียมาน่ะนะโธ่ข่อยว่าจังมาเว้าแนวนี้มันบ่แม่นสิอย่างนี้แต่ข่อยได้เบิดทั่วประเทศเลยได้บัดอย่างนี้นะ
เบิดแล้วตัวจานอืม
มันบัดนี้มันก็ได้ยินหมดแล้วก็แถบ้านข่อยเขาแฮ่งมักเบิ่งอะ
ห้อยข่อยว่า เมียใดเจ้าช่อยข่อยฮอด 200 กีบนะบ่ว่าเป็นพันนะ
อืม
คลิปข่อยลง
อืมอืม
ครับมันว่าแบบนี้ข่อยว่า
ไปแต่ละคลิปนี่เขาเบิ่งตลอดได้นี่บ่แม่นบ่เบิ่งไหนเขา
จานก้อนนี่ เรื่องเอาเมียนี่มันหลาย
อืม
ติดตามอยู่
จักเท่าได้พันล้านเลยได้ว่าบ่แม่นเอาละล่า
อืมอืม
อืม
จักคนใดข่อยว่านับแต่เมียที่หนึ่งขึ้น
เออ
ก็เว้าแล้วก็ว่าข่อยเว้าแบบนี้มันก็
มานี่ ฮอด 13 14 เมียนี่
เสียกันแหล้วเนาะข่อยว่า
โอ้มันคือสิไล่เป็นเงินล้านนี่มัน พัน 2,000 ล้านผู้ใดวะผู้แสนบาทอันผู้แสนนั่น อันนั้นละอัน สิอันร้อยไปล้านก็มี
อืม
สิไปว่าไปหยัง ค่อยได้คืนมาแต่ช่องสามคนชื่อได้กระดองค่อยคืนนั่นก็บ่คืนบ่ได้เบิดดอก
เออ
ผู้เล็กผู้น้อยไปนั่นแหละ ผู้บ่เอาจักกีบค่อยอันนั้น มันถูกบัญญัติหลายโพแล้วค่อยกระปาเลยอีกให้มันซะ
ให้ไปเลย
พูนค่อยลงไปธาตุพุ่น ลงไป อันนั้นให้เป็นของทานค่อยเลย
โอ
ไปอ้ยู่ธาตุพุ่นโลดค่อยบ่ได้อีก คือผู้นี้น่ะมันบ่แม่นว่าสิเว้าธรรมดาใช่ข่อยได้จักว่าใดอันนี้นะข่อยก็ฆ่าอยู่เว้ากับข่อยนี่ข่อยจะว่าบา
อืม
อย่าใด ไผ อันพันคนนั่นยันบ่มีดอกคาถาอันเศรษฐีลงทุกข์นี่คือจานก้อนนี่นั่น
อืม
ไปทิมจะเดินเฮือนเจ้าเขียนมาขีนใจทิมลงหัน เอาโก้ยข้าเจ้าบ่ถูกขอดม ก้นเจ้าผู้ละอันคนผู้นั้นนั่นข่อยชี้ว่าแจ้งๆเลยแหละ
เออ
แพทย์ด้วยข่อยบ่แม่นธรรมดาขึ้นเบิ่งข่อยเฮ็ดไปให้ลูกข่อยนี่ เสียอันอีสาแบบนี้แหละ มือเดียวไผใหม่หงสีใหม่หลุด รถวิโก้นี่
ทันตาเห็นเลยเว้าง่ายๆเลย
ท่านรถหงสีนี่ก็แล่นไปละ หมออยู่เฮือนนี่กันไม่ชั่วโมงเดียวแล้วไดบ่แม่นว่ามื้อนั้นมื้อนี้ไดเศรษฐีลงทุน
อาโต
ทุกชั้นไดองค์ชีคันหนึ่งหลายหลายล้านปานใดเจ้า รถคันหนึ่งรถวิโก้คันหนึ่งหลายปานใด
รถอีก อาโต
คือมันไหม้บาทเดียวนี่ดิมันเฮ็ดเป็นบาทเดียวนี่
โดย
บุญแล้วว่าผู้เจ้าบ่ตายนำมาอีก
อยากช็อกพุ่นแล้วผู้เจ้าก็ได้
เดือนที่สองลูกตายบัดนี้ เดือนที่สองลูกตายบัดนี้ในครอบครัวเขาได
เออ
ออกมันยับมามันอันแม่ตายเมียตายบัดนี้
เออ
แล้วไปเอาเมียใหม่บัดนี้มาก็ตายอีกเดี๋ยวนี้นั่น
เออ เออ
หมอนั่นนั่น
เออ
ลูกข่อยโอ้ย โทรมาบอกบ่ได้ละนั่นหรอก ลงใจมักหินนั่นนี่นะ
คืออัน
ทิมกระเดือนนะไผสิฮู้จักบ่เลยมักหิน
มาหินคือเจ้าไปลงเงินอักขระไล่ผีนี่เนาะ
เดี๋ยวก็ไล่ทีนั่นแหละ
บ่มีไผฮู้หมด
หินดานนั่นน่ะ
เออโต
ข่อยจะว่าบาดเถิดอย่าว่าเช้า ข่อยเอาเมียนี่ไผบ่ได้ แต่น้องข่อยยังบ่ได้ว่าอ้ายช่วยโตเด้อพันกีบนั่นบ่ได้มีไหนเอาไปนะเอาไป
อืม
น้องสาวคือเอาเมียเมื่อกี้นี่ก็เอาลงไปทั้งพี่นางทั้ง น้องสาวลงไปหลับไปทาเขาเนี่ยทั้งหลานอีกเอารถวิโก้ลงไป
นี่แล้วก็ว่าแล้วสิไป
ไปฮอดเทือนนั่น
แล้วเขาแล้วป้าแล้วก็ว่าสิลุก
เขาก็มาเต็มรถมาส่งลูกส่งเต้าเขาได้ผู้นี้นะ
อืม อืม
ผู้นี้ก็ยังบ่ทันนั้นเนาะของข่อยขอนำพ่อแม่อ้ายน้องบ้านเมืองกับเจ้ามาจากก่อนข่อยยาก
อืม
ข่อยอยู่ผู้เดียว
ยากก็แม
เบิ่งวัวเบิ่งควายก็บ่มีนะเราก็มานำนี่สินะ
่นว่ามันบ่ทันฮอดปีฮอดเดือนหั่น
ทันฮอดเดือนแล้วเนาะก็คือเว้าแล้ว
บ่ทันฮอดเดือนฮอดอันนั้นนะ
ว่าเดือนสิมานี่เดือน
ก็ออกอยู่หรอกก็เว้าอยู่ว่าออกพรรษาคันออกพรรษาแล้วมันก็เป็นเดือน 11
ทั้งแต่งนะข่อยแต่งแล้วข่อยบ่เคยเอาเมียชื่อๆจักคนดอก
อืม
อยู่มันก็บ่ทันเป็นเดือน12บัดนี้เดือน12ขวัญอาแล้วขวัญมาหามื้อหาวันให้หลานว่า
หั่นถามเราเองหั่นบ่แม่นข่อยสิว่าเอาเองข่อย
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยว่าเอ้ยเราว่ามันสิไปเป็นบ่บัดนี้เดือน12มันก็
น้องข่อยเองนี่มาหานั่นเห็นไดบ่
งัวควายก็บ่ทันได้ปล่อยแน่บัดนี้เขาก็สิบ่ได้เอาเบิด
อืม
มันก็สิยากหลายอันบัดนี้ก็ลูกหลานแน่
ก็ไปเว้ามันย่อมมันบ่โทข่อยว่าเว้าแบบใดแบบนี้ข่อย
อืม
ก็เว้ากันจังซั่นแหละก็ว่า
ว่า จานก้อนนี่บ่แม่นคนมันหัวอันนั้นหัวดีขนาดว่า
นี่เด้เนาะพี่น้องฟังจากปากแม่ป้าเพิ่นเลยอันนี้มาเว้าใส่ร้ายกันเนาะ
เว้าฉลายนะ
บ่เป็นเด้เนี่ยนี่
บ่แล้วว่า
ก็บ่ได้ว่าได้ข้อยว่าเว้าแบบนั้นมันก็บ่แม่นอิหยังดอกเว้ามันก็เสียเฮาแหละ
อันเม่มมาอันนี้ค่อยๆเว้ากันบ่ ค่อยยังจะเป่าโฆษณาให้ค่อยเลย อันนี้แหละตัวผัวเลยรูปหลัง
อ
เสียเทิ
โอ้ยค่อยละบ่
ืม
งเฮาก็เสียเทิงเราหั่นแหละเว้าแนวนั้นเนาะมันลงไปมันได้ยินหลายบ่อนเด้มันบ่แม่นสิบ่อนเดียวหลาย 4-5ประเทศยังเห็นแม่นตัว
มักว่าแท้ๆเว้าแบบนี้นะเว้าดีๆกันแม่เว้าหยังก็ดี ค่อยบ่ได้อิจฉากับหมู่ใดเห็นว่าค่อยอยู่ที่ก็ดี
ทั่วโลกแม่ป้า
ทั่วโลก
แม่น
ข้อยก็บ่อยากให้เฮ็ดแล้วข้อยว่า
อย่างนี้เบิด
ทั่วโลก
คันเฮ็ดแนวนั้นมันก็บ่เป็น คันสิไปเฮ็ดแนวนั้นค่ะ
เว้าแบบนี้นะมันแปลว่า ประมาทข่อยเนาะ
อื
ความประมาทแล้วนี่
ม
บ่แม่นธรรมดาประมาทข่อยว่าข่อยนี่สิบ่มีเงินแต่งเมียป้าโธ่ ข่อยเอาเงินขึ้นมาแต่เชกอง200,000 บาทมาแต่งอีนายอัน หุ่นนี่เช็ดอุลูดรถนี่
อื
จำได้ล่ะ
ม
ไผแต่งนำข่อยไผไปหาเงิน มื้อหนึ่งแชร์อันแสนบาท200,000 บาทนะ
คลิปเพิ่นเอาลง YouTube บ่คือลง
โอ้
Facebook ไหมปะ
ลง YouTube เนี่ย
โอ
สิเว้าอำหอมไปอ้ย่างมันเหลือพูดแล้วนะเฮ็ด
คลิปของไผน่ะมาเบิ่งดูไหมปะ
คลิป
เช้า
อันนั้นเนี่ย
บ่ เป่าไปยามัน ยามันจะเป็นของ
อื ม
มันบ่มีดอก
ไผก็ยา
มันบ่เห็นแต่มันหลบ
มันลืบออกแล้วมันลืบออกแล้วเขาว่าสิลืบออกลืบออกแล้วนี่
เจ้าโทรไปแล้วบ่ บอกว่าเขาสิดึบออก
ลืบออกเขาก็โทรบอกให้เขามาพี่ข่อยว่ามาเว้ากันช้ากันว่าเฮาย่านเฮาบ่แต่งเมียนี่เฮาสิเอาให้เมียเฮาแหละ ให้เบิ่งตัวเบิ่งเฮาสิให้เมียเฮาเมื่อโลดว่ะเมียให้โลดบาดนี้บ่อยากเมื่อนะเฮาสิให้บ่โตเบิ่งว่าเงินซำนั้นน่ะ
เออ เออ
ว่าเฮาบ่มีน่ะป้าโธ่
ก็ให้แล้วของงูมันข่อยสิได้เว้าเนาะคนอื่นเว้าข่อยสิว่าหยังก็บ่แม่น
อืม
ไปหยังไปเมืองชื่อคำชื่อหยังบ่โอ
ก็เว้ากัน เว้าถือกันอ้ยู่บ่แม่นว่าสิว่าบ่ได้เว้าอีหยังก็เว้าดีๆนำ
ย
นั่นแหละ
กันอยู่เออ
ขนาดข่อยนี่ถาม
แต่
บ่แม่นข่อยสิได้เว้าอีหยัง
รถนั่น เฮียเบิบ
ถ้าเจ้าถือกันอยู่ตุจานเด้อเจ้าบ่ซาคำคนเว้าก็อย่า
จักบาทก็ชื่อนะน้ำเฮียเบิบน่ะ
ผัวเมียถือกันอยู่แล้วก็ชุดเท่านั้นแหละ
อืม
คนอื่นเขาบ่ได้
โอ้ยมันอีสาข่อยนะนี่บ่แม่นหยังดอกนี่บ่แม่นธรรมดาดอกอีสาข่อยอันนี้นะข่อยจะมาปาโธ่
มานั่นให้เจ้าคือเว้าแหละ
ข้อยก็เว้าแล้วเราก็ว่าที่เอาให้มันมาลงโดดสิเอาให้เจ้าแล้วให้เจ้าเมื่อเอาไว้ก็ว่ามันบ่เป็นดอกเว้าจังซั่นเนาะเออ
เช้า เอาแล้วเขาย่านข่อยบ่แต่งข่อยสิให้เบิ่งให้เขาเห็นเบิ่งนี่ข่อยให้แล้วค่าดองนี่เมื่อรถนี่รถแต่เฮือน
ข้อยบ่คงบ่แม่นว่าข้อยสิอันนี้เนาะข้อยว่า
ข่อยสิหาเอาใหม่นี่ให้เขาเบิ่งอีกนี่
โอ้โหไผสิเฮ็ดเนี่ยบ่เว้าได้ตุจานได้นั่นน่ะ
ผู้นี้ให้บัดนี้ผิดใจเว้ายางเราอ่ะ
แนวนั้นบ่เว้าได้แม่ป้าเพิ่นสิเสียใจได้นั่นน่ะ
ห้อย แล้วเราผิดใจแล้วเราให้คืนว่า
คงบ่แม่นข้อยสิได้เว้า
เออ
นี่ยา
อิหยัง
คนอื่นเว้าได้
ชูให้ว่ะ
บ่ได้เว้าอิหยัง
บ่แม่ป้าเราบ่ได้เว้าหยังเด้
อืม
ข่อยบ่ได้ให้เจ้าหนาว่าเจ้านั่นแหละเจ้าว่าอีสาข่อยไปชังเราอ่ะ ข่อยบ่ได้ให้ได้เครียดใด
อืม
ที่ว่าเป็นพี่น้องข่อยก็ไล่เชื่อบ่เทิงกันเรา
อืม
มาอีสาไปชังกับข่อยนี่
อืม
หรือว่าผู้ชาวเจ้าบ่เราหรือว่าเมียเจ้าบ่พี่น้องเจ้าบ่ถามถึงแล้วผู้นี้ถามโอ้ยว่าเจ้า
อืม
เจ้าบ่เมื่อก็ เป็นบ่เมื่อโลดว่าอย่าชุบไปให้มันเสียน้ำตาเขาว่า
อืม
ไอ้น้องกับเจ้ากันอย่างนี้เนาะเขาโทรมาถามที่บัดนี้เจ้าจะบ่ดอนั่นนั่น
อืม
เขาว่าข่อยนี่มาเสนอกับเขาเนาะเขาจะเสนอออกเนาะ
อื
ทั้งไอ้น้องเมียน่ะ
มอืมอืมอืม
บ่แม่นเขาธรรมดาได้เขาก็เว้าในนั้นแล้วมันเขาถามมันบ่นะว่าข่อยสิเว้า
แล้วเพิ่นก็โทรมาถามเนาะ
โทรข่อยว่าเดี๋ยวนี้หัน
ก็เว้าแล้วก็ว่าเจ้าไปดุ้งเจ้าไปเว้าก็บ่เว้าจังซั่นจังซี้บ่ข้อยก็ว่าสิแหละ
หลานนั่น
ข้อยมาก็คง
โอ้
บัดนี้ล่ะ
อันนี้กันพอแห้ง
เมียข่อยก็นั่งอยู่นี่ก็น้องข่อยก็มาเว้าข้างในเนาะครับมีพังนำกัน เจ้าสิแต่งก่อนก็แต่งแล้วอาเอ้ยเขาก็เอาแต่ปีกายนี่ผู้จนได้ลูก
อืมอืม
มันก็ว่ามันสิฟ้าว
หลานน่ะนะเอาอยู่ด้านโน้นห้างนี่
อืม
ว่าเขาอยู่ไทยพุ่นเขาลงมาเขาสิเฮ็ดแล้วเขาสิขึ้นเมือก็ว่า
แปลว่าเขาเฮ็ดแล้วคือมันนี่มื้ออื่นแล้วเขาสิกลับแล้วนะ
อืม โอ้พาไปเฮ็ด
เขาขาด
เออเขา
งานเฮ็ดเวียก
การงานเขา
ฟ้าวเฮ็ดงานเขา
เนาะ
เขา งานทั้งผัวทั้งเมียอยู่พุ่นนั่น
บัดนี้ทางนี่ผัดเป็นลุงมันก็สิไปเฮ็ดโคบกันบัดผู้สิเมื่อพุ่นแน่ผู้สิไปพี่แน่
เงินนั่นค่าดองเป็นงัวเป็นหยังเขาชื่อแม่นเบิดแหละทอมาผู้แคนเมื่อนั้นก็สิกลับโลหนาเขานะ
โดย สิกลับก็เลยให้หลานก่อนเนาะตัวจาน
ข่อยหันข่อยบ่ว่ายากดอกข่อยก็เว้ากับเราข่อยก็ว่าช่วงเฮือบ้านข่อยสิลงเมื่อเฮ็ดแล้วก็บ่แม่นสิเฮ็ดยากดอกเฮ็ดกับ
เพราะว่าเขานั้นมันจ้อนใช่นั่น
พ่อบ้านเดี๋ยวก็เฒ่าแก่แล้วก็ขึ้นมาบ่แม่นสิแต่งหยังยากนะ
อืมเอาเพราะว่าเอาเป็นฮีตเป็นคองเนาะ
เออมันจะเป็น
ผูกข้อไม้
แนว
หีดเป็น
ข้อมือ
นั้นดอก
ข้อง
กัน
เว้ากันกับเราบ่แม่นว่าค่อยนั่นที่อันนั้น
ก็ว่าช่วงเฮือแล้วข่อยก็สิลงเมื่อ เบิ่งช่วงเฮือแล้วก็เฮ็ดเด้อแล้วก็
อ
มาเฮ็ดอยู่พี่คันว่าอยากเฮ็ดหั่นข่อยก็เว้าจังซั่น
ืม คุณเดผู้
ค่อยว่าเฮ็ดน้อยอยู่พุ่นเฮ็ดพอแล้ว
เล่า
เมื่อพุ่นนอนคืนสองคืนเนาะ
2-3 คืนนี่แหละ
เมื่อช่วงเฮือแล้วก็สิเฮ็ด
โอ้
แล้วค่อยสิมาเฮ็ดอยู่
เลย
มีช่วงเฮืออีกบ่แม่ปะ
พี่ค่อยน่ะนะ
เล่าหันเล่าว่าเราสิมาเฮ็ดอยู่พี่เราอะ
ค่อยคิดว่า งัวคนก็ชื่อแหละ
โอ้เดือนไหนแม่ปะเดือนสี่บ่
เดือนที่ 1วันที่6บ่เดือนที่1วันที่6นี่ล่ะ
โอ้
มันก็สิได้เอาเบิดได้นะเขานั่นมันก็หาก็เดือนที่10บ่เดือนที่10เนาะ
แล้วหมด เดือนหนึ่งบัดสิผูกบ่ได้เด้บัดนี้
บ่ไล่
หมดแล้ว
เดือน
ก็ได้นะคงมีแต่เฮ็ดกับเฒ่ากับแก่ซื่อๆนะ
เดือน 2
โอ
มีแต่ว่าสิมอบกันแล้วก็เฒ่าแก่พ่อ
้
บ่ได้ผูกคอต่อแขนดอกแปลว่ามอบชิ้นชอดนี่ให้
บ้านมาเซ็นแล้วก็ได้เอาโลดนะ
โอ
เขาได้ก็แล้วเลยนะ
ก็สิเอาจังซั่นแต่บัดนี้สิ
้
บัดนี้สิมาเฮ็ดอยู่พี่
มาเฮ็ดอยู่พี่ว่าสินะ
โอ
เมื่องามยา
เว้ากัน
้มีแต่เดือนสองแล้วสิพากันแต่งอยู่พี่
มดีนั่น แต่งอยู่พี่นะแต่
โอ
ก็เฮ็ดอยู่พุ่นแล้วก็
อยู่พุ่
้
สิขึ้นมาพี่ก็ว่า
นน่ะแม่มอบชิ้นชอดซื่อๆดอกบ่ได้ว่า
มีแต่มอบแล้วก็
อืมอืม
สิแต่งนั่นนั่นนี่บอกคันว่า
แล้วว่า
อันนั้นก็คอยก็สิชื่อเอาไก่จักโตจังใดนี่แหละพอได้
โอ้ยก็
อืม
ผูกแขน
กินกันกินม่วนซุ่มกันนั่นช่วงเฮือแล้วก็
พอได้ว่า
มอบกันแล้วก็แล้วเด้อนะคิดว่าเขาคิดเขาก็เว้าจังซั่นแหละ
ผูกแขนแล้วก็มาแล้วนะเดี๋ยวนี้
โอ้นั่นเด้พี่น้องให้ชัดเจนไปเลยบัดนี้เนาะ
กับเรา
บ่แม่นเว้ากันแล้วแล้วนะ
ผู้ที่กับมักเว้าอยู่หั่นนะ
ว่าเมื่อช่วงเฮือเขาก็จังสิเฮ็ดแล้วก็แล้วเลยก็ว่าเฮ็ดกับพ่อบ้านเพิ่นแล้วก็
เฮ็ดอั นนั้นแหละก็สิเฮ็ดอยู่พี่ดอกข่อยน่ะบ่เฮ็ดดอกอยู่พุ่นน่ะ
เฒ่าแก่แล้วก็แล้วก็มาบ่แม่นสิผูกสิมัดสิหยังนะก็ว่า
ของเขาเว้าสำบายอยู่นะ
อืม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 
บ่แม่นว่าสิยุ่งยากจังซั่นที่บ่
มีแต่ว่าสิมอบแล้วก็แล้ว
โอ้
ข่อยแฮงถามครับฉันข่อยก็บ่มาแหละ
สิบ่ได้
เมียแต่ละคนนี่ข่อยเอามานี่ ผู้ที่6นี่
สิ
บาดนี้เพิ่นหันว่าเดือน2เพิ่นจึงสิเฮ็ดอยู่พี่สิน
บ่ได้ผูกแขนจักคน
เออพอดีเลยแหละพอดีเลยตู้จาน
ะ ก็พอดีมาแต่พุ่นนะ
เออพอดีเลย
ก็บ่ได้ยากอิหยังอีก
แม่น ตัวพอดีเลยเด้นี่ กลับมาแต่พุ่นก็พอดีเลยแหละ เดือนหนึ่ง ปงสินสอดอยู่พุ่น ก็พอดีแล้วเข้าแล้วหน้าปล่อยงัวปล่อยควายเนาะ
เออแล้วแล้ว
โอ้
ก็เดี๋ยวเบิด
เข้าในเดือน
สิบ่ได้เมื่อทำคลิปอยู่บ้านแม่ป้าบ่
2เลย บ่ได้
เมื่อเดี๋ยวใจ
มีบ่นอน
เมื่อบ่ได้เมื่อเฮ็
อยากเมื่อเจ้าก็
อยู่บ่แหละ
ดคุณ
เมื่ออู้เฮือนดังบักใหญ่เมื่อเลย
<laughs> สิเมื่อน้ำตัวจานนี่นะเนาะตัวจาน
ถ้าใจอยากเมื่อเมื่อไร นั่นช่วงเฮือแห้งอุ้ยคนหลายช่วงเฮือน่ะ
พุ่น เมื่อเบิ่งบุญส่งเฮือเพาะ
เมื่อเบิ่งช่วงเฮือพอ
เฮงคักเลย
เมื่อโลดที่มีอีสัง สำบายติ
โอ
โอ้คนแห้งสี
้
นะ
แซ่เอาเด้อ
แน่นั่นแหละ
โดย
สิไปพูดแล้วบัดนี้มันเว้านั่น
ไปไปไปตัวจานไป
ไป นำ
เพราะว่ามันสิสวยเด้เฮาเดินทางไกล
ทำสวยได้ บ่แม่นว่านั่นได้ใกล้ได้บัดนี้ได้
แม่นแน่นะกูจานมันมีสองมื้อบ่บุญส่งเฮือนะ
สองมื้อได้อยู่บ้านงั้นโอ้ยดำเดืองดำวงดนตรีสองสามวงพุ่นน่ะแต่ละปีนะ
อืม
ນຳເລື່ອງນຳແຖວເຂົາ.
ແຂ່ງກັນນີ້
ຫຼາຍຄົນນັ້ນ.
ມາແຂ່ງຢູ່ໄກບໍ່ ຢູ່ຈັກບ້ານນະແມ່ປ້າ?
ຫື?
ຈັກບ້ານນະ ເພິ່ນມາແຂ່ງມາຊ່ວງກັນ?
ໂອ້ຍ ໄກເດ້ເວີຍ ລົງໄປແຕ່ເມືອງປາກເຊພີ້ເດ້.
ໂອ້
ຫຼາຍເດ້ເຮືອນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຫຼາຍເດີ ກຳລັງຊິອອກ ກຳລັງຊິອອກ. <laughs> ນັ້ນເດ້ ກຳລັງຊິອອກ.
ກຳລັງ ກຳລັງ
ໃສ່ເຄື່ອງ
ກຳລັງໃສ່ຊຸດພຸ້ນນະ.
ໃສ່ຊຸດຢູ່.
ໃຈຮ້ອນຄືຜູ້ເຖົ້າແທ້ ບ່າວຄຳໄພນີ້ ຄືໄວລຸ້ນແທ້.
ແປັບດຽວ ແປັບດຽວ. <laughs> ຄືເຮົາຖ້າໄດ້ມັນ.
<laughs>
ໂອ້ຍ ແຂ່ງເຮືອນ້ຳທາເນາະ ເຮືອມັນຫຼາຍຄືຫຍັງນີ້ ຄົນກໍຫຼາຍຢູ່ພຸ້ນນັ້ນ. ໂອ້ຍ ລົງຄລິບຊ້ຳ ເຈົ້າຊິລົງໂລດ. ເຄື່ອງແປກໆ ແປກໆ ປູປາອີຫຍັງກໍສະ
ໄປຮອດ
ຈັ່ງໃດຢາກກະດົງຫາ
ຈັກໜ່ອຍລືມເດ້ນີ້ເນາະ. ນີ້ເດ້
ໄປຕະຫຼາດມື້ເຊົ້າກໍ ໄປຕະຫຼາດນັດເຂົາກໍພໍດີເບິດ 200,000 ປາຍມື້ເຊົ້າ.
ເຈົ້າອອກໄປຕະຫຼາດນັດບໍ່? ຢູ່ໃສຕະຫຼາດນັດ?
ນີ້ແຫຼະ ຢູ່ເບື້ອງປະຕູພາໄປ.
ຫ້ວຍເມົາບໍ່ຕູ້ຈານ?
ເມົານີ້ນະ.
ໂອ້
ທາງອອກມາທາງຄົດນັ້ນເດ້.
ມື້ນີ້
ເຂົ້າສ່ຳໄດ້ຫັ້ນ ຕົ້ມເຂົ້າປຽກກິນນະ.
ວັນເສົາມື້ນີ້ເນາະ.
ວັນສຸກ.
ວັນສຸກ. ເອົ້າ ເຮົາວ່າວັນເສົາໄດ໋.
ວັນສຸກ
ວັນສຸກເນາະ.
ຕະຫຼາດນັດເຂົາ.
ອໍ ຢູ່ຫ້ວຍເມົານີ້ວັນສຸກ ຢູ່ບ້ານເຮົາບັດວັນຄານກັບວັນພະຫັດເດ້.
ເຂົາປ່ຽນມື້ໄປ ໄປຈະໄດ້.
ຢູ່ບ້ານເຮົາ
ມັນກໍຍ້າຍໄປເດ້
ຜັດປ່ຽນຍ້າຍກັນ. ກະຄົນຫຼາຍຢູ່ບໍ່ຕະຫຼາດນັດກະ?
ກໍບໍ່ຫຼາຍເວີຍ ຫາກຄັນຄືບ້ານຂ້ອຍຫັ້ນຫຼາຍ. ໂອ້ຍ ບ້ານຂ້ອຍຕະຫຼາດ
ບ້ານໃຫຍ່ເນາະ
ທຳມະດາມັນຍັງຫຼາຍກວ່ານີ້ນະ.
ບໍ່ພໍ ບ້ານນີ້ກໍບ້ານນ້ອຍນີ້ເດ້ ບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ.
ບ້ານນ້ອຍ.
ບ້ານເຮົາກໍຄົນຫຼາຍຢູ່ເດ້ ບ້ານເຮົາກໍໄດ້ ຄົນໃນບ້ານໃນຫຍັງກັບຄົນຂ້າງນອກກໍເຂົ້າມາຫຼາຍ.
ຄົນບ້ານຂ້ອຍຂອງມັນໂຕເມືອງເນາະ. ຊ້ຳແຕ່ອອກໄປຊື້ປາ ບາງທີເຂົາໄປກັບພໍ່ຕູ້ມື້ນັ້ນ ຍັງຄົນຫຼາຍບໍ່ຫຼາຍ ໄປຊື້ປາມາເຮັດໃຫ້ອັນນັ້ນກິນມື້ນັ້ນ. ຊື້ປາ 3 ໂລກວ່າ ປານນັ້ນກິນບໍ່ເບິດ. ສອງມື້ສາມມື້ຈົນມື້ມາຈັ່ງເບິດ.
ປ
າກໍມີແຕ່ປາໃຫຍ່ໄດ໋ ປານ້ຳຂອງ ປາລຳ ປາອັນນັ້ນ.
ໂອ້ ເວົ້າມາແລ້ວກໍຢາກເມືອທ່ຽວຢູ່ເດ້ເນາະ.
ຊື້ປາລຳມາກ່ອນ ເຫັນຊ້ຳຊິ
ຢາກເມືອທ່ຽວຢູ່ບ້ານແມ່ປ້າຢູ່ເດ້ນີ້.
ໄປ ໄປ
ຖ້າມີໂອກາດນີ້
ລົງໄປແລ້ວຂ້ອຍຊິໂທເອົາ.
ກັນໄດ້ບັດເມືອເດີ.
ວ່າຊັ້ນແຫຼະຕູ້ຈານເອີຍ ຖ້າແລ້ວ
ເມືອນາ ເຮືອນກຳລັງບັກໃຫຍ່ຊ້ຳຊິນອນ.
<laughs>
ຂ້ອຍຢ້ານເຈົ້າບໍ່ໄດ້ນອນຊ້ຳ ມັນຊິສະເທືອນທີ່ມັນເຂົາເສບນັ້ນ.
ອໍ
ໂອ້ຍ ລົງກາງຄືນ ລົງໄປເລາະກາງຄືນນັ້ນ ໄປຖ່າຍຄລິບ ໂອ້ຍ ຊ້ຳເສຍຖ່າຍໂລດຕິ ທັງເວັນທັງຄືນ.
ໄປເລາະຖ່າຍໄປເບິ່ງເນາະ ຕື່ນເຕັ້ນແດ່ເນາະ ເຮົາປ່ຽນບັນຍາກາດ ແບບວ່າເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນ ແປກຫູແປກຕາເຮົາຫັ້ນນະ.
ມີແຕ່ເຄື່ອງແປກໆແລ້ວ ເຂົາຊິລົງມາຖ້າບາງທີ.
ຍ່າງຫັ້ນແຕ່ພີ້.
ໂອ້ຍ ແຮງເຂົາມັກເບິ່ງແລ້ວນະ.
ເຂົາແຮງມັກເບິ່ງ.
ໂອ້
ດີຜູ້ດີ ຜູ້ຊິລົງນຳເຈົ້າກໍຊິມີ ແຊວເຈົ້າທາງບ້ານນະ. ແຕ່ພໍ່ຕູ້ນີ້ເມືອນີ້ ເຂົາຍັງວ່າໃຫ້ຢູ່ເຫິງໆເລີຍບັດນີ້ ເມືອຕອນ
ເມືອບັດນີ້ໃຫ້ຢູ່ເຫິງ
ໆ ເຂົາຢາກໃຫ້ຢູ່ເຫິງເຕີບແດ່ ທີ່ເຂົາຢາກເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ ເບິ່ງນັ້ນເບິ່ງນີ້
ອໍ
ເຂົາຢາກໃຫ້ເບິ່ງ ເຂົາຢາກໄດ້ກະທົງກະຖານຳຫຼາຍແນວແລ້ວ ໄປກິນນີ້ກະ ໄປມື້ດຽວຫັ້ນກໍຍັງໄດ້ເງິນ 3-4-5 ແສນບໍ່ໄດ້. ແຕ່ໄປເຮັດເຮືອນເຈົ້າແລ້ວກໍຍັງ
ເຮັດນີ້ແດ່ ຜູ້
3 ແສນກວ່າແຫຼະ
ເບິ່ງນັ້ນເບິ່ງນີ້ແດ່ ເຂົາເຮັດນະ ຢູ່ບ້ານນະ
ຜູ້ຢາກຍ້າຍນັ້ນຍ້າຍນີ້ຢູ່ໃນ
ຕູ້ຈານນະ ບັດພໍເຮັດເປັນໝົດເນາະ ຍ້າຍໂນ່ນຍ້າຍນີ້ ແບບໄລ່ດິນຮ້ອນດິນຫຍັງເປັນໝົດ.
ຄ້າຂາຍເຄື່ອງ ເຊົ້າອັນຢູ່ໃນອັນຂາຍຢາແລ້ວລາວ
ມາກໍໂທມາຢູ່ ຈະໄດ້ໂທມາ ເພິ່ນຢາກໄດ້ນະ
ຄ່າລ້ານປາຍພຸ້ນນະຫັ້ນ ລາວຍັງວ່າມາເຮັດໃຫ້ໂລດລາວວ່າ.
ບໍ່ຢ້ານດອກຊ່ຳນັ້ນເນາະ ຕູ້ຈານເນາະ.
ໂອ້ຍ ແນວເຂົາຂາຍຢາຢູ່ໃນເຮືອນ.
ໂອ້
ເຂົາຊິຢ້ານໄປຊ້າງລາຄາຊ່ຳນັ້ນ.
ເອົາຫຼືບໍ່ ເຄື່ອງເຈົ້າ ເອົາກະທົງບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຖືຖົງຖື.
ເອົາ ເຈົ້າຊິເອົາໃສ່ໃສ?
ໃສ່ບໍ່ລົດບໍ່ຕູ້ຈານ?
ໃສ່ກະຕ່າລົດໃສ່ນັ້ນ ຂອງມັນບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ເດ້.
ເຜົາໄປເຜົາມາເນາະຕູ້ຈານ.
ໂອ້ ຢູ່ບໍ່ເຮົາວ່າໄປນອນຄືນເດ້ເດ້ ນອນຄືນຫຼືວ່າໄປບໍ່ໄດ້ຕາຍດອກ ໄປນອນຄືນກໍບໍ່ຫານອນ.
ໂອ້ຍ ມັນຊິໄປນອນ ນອນວັນຫຍັງ
ໄປນອນຄືນບໍ່ໄດ້ເດ້ຕູ້ຈານເອີຍ.
ບໍ່ໄດ້ນອນແລ້ວ ໄປ
ໄປຄັບ
ຊົ່ວໂມງ 2 ຊົ່ວໂມງ.
ໂອ້ຍ ຄືເຄື່ອງເຈົ້າຊື້ ຜົມມາມື້ນັ້ນ.